ครับก็ผมจะออกจาก ชิงช้าสวรรค์ จังหวัดนครพนมนะครับ ก็มาขึ้นเรียบร้อยนะครับ ถือว่าวิวสวยมากๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะไปเที่ยวต่อนะครับ ก็คือบ้านลุงโฮจิมินห์นะครับ เดี๋ยวออกไปทางเลี่ยงเมือง ออกไปทางสกลนครนะครับ บ้านลุงโฮจิมินห์ อ้าว เลยละ อ๋อมันเป็นซอยลงไป เดี๋ยวเราไปทางหลักก็ได้งั้น ก็ออกมาจากตัวอำเภอเมืองไม่ไกลนะครับเนี่ยใกล้จะถึงละ ไปทางบ้านนาจอกเนาะ โอ้ โอ้ ถ้ามาคืนน่าจะมีเสียวๆอยู่นะเนี่ย นี่จะถึงละ ถึงแล้วครับ บ้านลุงโฮจิมินห์
ครับตอนนี้ผมก็มาถึงหน้าบ้านลุงโฮจิมินห์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันเลยนะครับ นี่ครับข้างในก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นของเก่าของโบราณนะครับ ดูครับ ก็มีไห มีพวกเครื่องมือต่างๆนะครับ มีจักรยานนะครับ รุ่นเก่าเลยนะครับ นี่ครับ ถ้วยจานก็มีนะครับ นี่ไหวางแบบนี้เลยนะครับ ที่สายข้าวก็มีนะครับ เลื่อยที่ขุดดิน อันนี้ก็จะมีคุณลุงท่านนั่งอยู่ตรงกลางบ้านนะครับ ให้คำแนะนำนะครับ เป็นบ้านไม้นะครับ แต่นี้ก็มีการปรับปรุงด้วยนะครับ
ขายของเยอะ
เพราะว่า
เวียดนามเขาดูดอันนี้เยอะใช่ไหมครับ
เยอะเยอะเยอะ
ผมมองมานึกว่าปืนใหญ่อะไรสักอย่าง
มองยาเส้นประเพณีเขา
โอ้บ้องยาเส้นใช่ไหมครับ
อืมเขาดูดดังกรอกตรงนี้เขาดูดแต่เราไม่ผมไม่เคยดูดบุหรี่เนี่ยไม่กินเหล้าเลย
ครับ ยาวมาก